ปัญหาของคนขับรถนะครับผมยามที่ใครที่ขับรถกลางวันนะก็จะใช่ไหมแสบตาใช่ไหมแสงก็จะเข้าตาตาก็จะพร่ามัวนะครับยิ่งใครที่ทำงานแบบ กลางแจ้งนะ พี่ปิ่นก็เป็นคนหนึ่งนะที่ขับรถ กลางวันนะครับทำงานกลางวันตลอดแล้วก็ออกแดดตลอดนะครับผม ก็ได้ลองนะ สั่ง แว่นนะดูแพ็กเกจแว่นนะครับเนี่ยเป็นShimanoนะครับ ได้สั่งมา100 กว่าบาททุกคนนี่ให้ดูนะได้อะไรบ้างนะได้ตัวแว่นนะตัวแว่นมาในซองแบบนี้นะ
Wow.
ซองแบบนี้นะเดี๋ยวแกะแว่นให้ดูแล้วก็ได้กล่องใส่แบบนี้แล้วก็มีนี่ครับเป็นถุงใส่แว่นนะครับถุงใส่แว่นแบบนี้ นะครับแล้วก็มีผ้าเช็ดเลนส์ให้ด้วยเช็ดแว่นตาเช็ดเลนส์แว่นตาเห็นไหมแถมผ้าแบบนี้ให้นะครับได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะครับว่ามันน่าจะตัดแสงออโต้นะครับเวลาออกแดดอะแสงมันจะ ตัวเลนส์มันจะเข้มขึ้นนะมันจะช่วยกรองแสง นี่นะครับ เห็นไหมทุกคน สบายตาขึ้นเยอะเลยเนี่ยเห็นไหม ราคาอุ้ยจุ๋มจิ๋มมากราคาครับผม100 กว่าบาทนะครับผมใครสนใจนะ ไปลองดูกันได้นะครับผมพิกัดอยู่ซ้ายมือแล้วนะครับผมนี่โหดูเขาเรียกว่าอะไรเวลามองไป กลางแดดอะรู้สึกว่ามันซอฟสายตานะตาเรามันรู้สึกว่า แสงมันจะเข้ามาหาเราที่น้อยขึ้นนะอันนี้ขณะวันนี้แดดไม่แรงนะก็ยังรู้สึกว่ามันถนอมสายตานะทุกคนถ้าใครที่ขับรถกลางวันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือทำงานกลางแจ้งนะแนะนำเลยนะครับนี่Shimanoตัวนี้ถือว่านี่ราคามันน่ารักอะทุกคนราคามันพอรับได้ไหมเห็นไหมใส่แล้วดูพรีเมียมขึ้นมาหน่อยไหม <laughs> ดูดีขึ้นมาเลยใช่ไหมโอเคครับฝากด้วยนะครับผมแว่นShimanoตัวนี้นะครับผมใส่แล้ว ป้องกันสายตาจากแสง UV ได้ทำงานกลางแดดได้เป็นเลนส์ออโต้ด้วยนะทุกคนนี่ มันปรับแสงออโต้ได้ด้วยนะโอเคครับฝากด้วยนะครับ